ตอนนั้นกู้เงินมาล้านกว่าบาทมาทำอู่ซ่อมรถแล้วก็งานก็ไม่ค่อยมีงานน้อยแล้วก็เลยเข้าไปหาท่าน ก็ขอพรท่านแล้วก็ท่านก็ให้เหรียญท่านก็บอกว่าให้เรียกเคาะเคาะตบตบอธิษฐานผ่านเหรียญท่านพอหลังจากนั้นมาก็เริ่มมีงานครับเริ่มมีงานเข้ามามีงานใหญ่ปลดหนี้ได้ภายในปี
ปลดหนี้ปลดสินจนมีเงินได้
ครับล้านสองครับ
1.2 ล้าน
ครับผม
จนมีเงินตั้งตัว
ตั้งตัวได้ครับ
ขยับขยายอู่ได้
ครับผม
เชื่อว่าทั้งหมดนี้มาจากปาฏิหาริย์หลวงปู่ศิลา
เชื่อครับเชื่อ 100% ครับเป็นความเชื่อส่วนตัวผมเลยครับ
ครับ
บารมีท่านปกปักรักษาลูกหลาน
หลวงปู่ศิลาเนี่ยเป็นเกจิดังของจังหวัดกาฬสินธุ์ถือว่าเป็นเกจิดังของภาคอีสานนะฮะ
ครับ
ที่ได้รับการขนานนามว่าผู้หยั่งรู้ท่านเนี่ยมักจะเอ่ยคำทำนายทายทักที่แม่นยำอยู่เสมอหรือบางครั้งเนี่ยก็ทำให้หลายคนอึ้ง
ครับ ฮะ
ที่พอเจอหน้าท่านท่านก็จะทักเลยเช่นมีอยู่ช่วงหนึ่งฮะเป็นข่าวดังในสื่อโซเชียลมีเดียอยู่พักหนึ่งเลยถึงข่าวอุบัติเหตุที่เกิดมีรถคันหนึ่งเนี่ยข้ามเกาะสวนเลนพุ่งมาหารถที่หลวงปู่ศิลานั่งอยู่เฉียดไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะรถหยุดก่อนที่จะพุ่งชนรถหลวงปู่ฮะ
ครับ
2 ปีที่แล้วรถเกิดอุบัติเหตุก็เป็นผลผมเป็นคนขับที่เป็นในคลิปมาที่รถลอยข้ามมา ที่ท่านพูดนี่คือท่านบอกอย่าหยุดเฝ้าเฝ้าเฝ้าคืออย่าให้ผมหยุดรถ
ถือเป็นพระเกจิผู้เรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งแห่งภาคอีสานที่มีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมถะเรียบง่ายและเสมอต้นเสมอปลาย